5 สุดยอดอาหาร หากกินเป็นบำรุงสมองห่างไกลโรคอัลไซเมอร์ อาหารแรกเลยคือ ผักใบเขียวประกอบไปด้วยบรอกโคลีผักโขมนะครับหรือ spinach ผักเคลนะครับและกะหล่ำดอกทั้งหลายนะครับผักเหล่านี้นะครับหมออยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยเอาไปต้ม หรือเอาไปนึ่งก่อนนิดนึงนะครับให้ผ่านความร้อนระดับหนึ่งนะครับให้เขาพอนิ่มๆนะครับกำจัดสารบางอย่างที่เราไม่อยากได้นะครับเช่นพวกเลคตินนะครับหรือพวกออกซาเลตผักใบเขียวเหล่านี้นะครับเขาเต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยต่อต้านสารความแก่สารความเสื่อมที่เราได้รับทุกๆวันที่ทำให้เราเป็นสมองเสื่อมข้อที่ 2 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หรือสามารถวัดกันด้วย ORAC นะครับหรือ Oxygen Radical Absorption Capacity หรือการที่ผลไม้เหล่านี้เขาจะไปช่วยยับยั้งสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่อาจจะทำให้สมองเราเป็นอัลไซเมอร์ ข้อที่ 3 ขมิ้นหากเป็นขมิ้นสกัดหรือเคอร์คิวมินได้เนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าสารขมิ้นนะครับหรือสาร active compound หนึ่งในขมิ้นเนี่ยนะครับเขาสามารถผ่านสมองคุณได้พอเขาผ่านสมองคุณได้เขาก็มีฤทธิ์ต้านอักเสบต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลย ดังนั้นหมอแนะนำให้คุณหันมาเหยาะขมิ้นกินนะครับหรือคุณจะไปซื้ออาหารเสริมที่เป็นขมิ้นชันสกัดเคอร์คิวมินเลยก็ได้ แต่หมออยากให้คุณเริ่มที่อาหารธรรมชาติก่อน แล้วอาหารเสริมค่อยเสริมมา ข้อที่ 4 ปลาน้ำลึกที่เต็มไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ปลาเหล่านี้ต้องเป็นปลาที่จับมาจากมหาสมุทรไม่ได้ว่าเราไปเอาเข้ามาจากฟาร์มไปเลี้ยงเข้ามาโดยการโปรยเมล็ดธัญพืชไม่ได้นะครับ เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีนก็ได้นะครับ ทุกๆ ปลาน้ำลึกขอให้เป็นปลาจากมหาสมุทรธรรมชาติ เพราะว่าปลาเหล่านี้นะครับเต็มไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 นะครับ โดยเฉพาะ DHA นะครับ หรือ Docosahexaenoic Acid นะครับ เจ้า DHA นี้นะครับ วิจัยค่อนข้างฟันธงเลยนะครับนะว่าช่วยบำรุงสมองคุณได้นะครับ ลดการเสื่อมนะครับลดอักเสบและยังช่วยลดการเกิดของโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วย ข้อสุดท้ายอาหารอันที่ 5 ไขมันดี โดยเฉพาะจากไขมันของน้ำมันมะกอกเพราะว่าน้ำมันมะกอกนี้นะครับเต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวนะครับเชิงเดี่ยวหรือ mono unsaturated fatty acid เจ้า mono unsaturated fatty acid หรือ MUFA นี้นะครับมีฤทธิ์ต้านอักเสบนะครับมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นนะครับกระบวนการเหนือกรรมพันธุ์ ช่วยทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยแข็งแรง สามารถสู้กับสารพิษ และอนุมูลอิสระต่างๆ ที่เรารับมาได้ ไม่ว่าจะเป็นจากควันบุหรี่นะครับจากภาวะเครียดจากมลพิษต่างๆ หรือจะเป็นจากอาหารจังฟู้ดหรือน้ำมันทอดที่เรามาใช้ซ้ำแทบจะทุกสิ่งอย่างเลยนะครับที่เป็นสารอนุมูลอิสระครับหากคุณนะครับกิน5อาหารเหล่านี้เป็นประจำนะครับหมอค่อนข้างชัวร์นะครับว่าคุณจะหลงลืมน้อยลงนะครับ สมองคุณจะอ่อนวัยลงนะครับ จะค่อยๆแก่ลงแบบมีประสิทธิภาพ แล้วคุณจะลดอัตราการเกิดโรคสมองเสื่อมให้กับตัวคุณ และหากคุณแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก และคนที่คุณรักมากินอาหารเหล่านี้ตามนะครับ คนที่คุณรักก็จะเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม น้อยลงด้วยครับ หากใครมีคอมเมนต์หรือคำถามอะไรเจ๋งๆนะครับ สามารถถามโอ๊คลงมาได้ใน comment section นะครับ ทุกคลิปของหมอโอ๊คนะครับไม่มีลิขสิทธิ์อะไรนะครับหมอโอ๊คอยากให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจอาหารสุขภาพ กินอาหารให้เป็นยา และไม่ต้องมาป่วยนอนเข้าโรงพยาบาล มาเจอผมในโรงพยาบาลนะครับรักคนไทยทุกคนนะครับ ขอให้คุณแข็งแรงไร้พุงและอยู่เกิน 100 ไปกับผมครับ สวัสดีครับ